สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเม้าท์มันส์คันปากนะคะ ช่วงแรกช่วงนี้อยู่กับพี่เต๋าทีวีพูลนะคะอ่ะนะคะ สินค้าของเรานะกระชายขาวตาบีจีนะคะ ช่วงนี้โควิดกำลังกลับมานะคุณผู้ชมนะคะ เพราะอากาศมันหนาวขึ้นนะคะใครที่อยากจะ maintain ดูแลสุขภาพของคุณให้ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บนะ นี่เลยกระชายขาวตาบีจีนะคุณผู้ชมนะคะดูดซึมไวนะคะ ไม่ทิ้งสารตกค้างนะคะ และสารสกัดเรามีใส่สารสกัดวิตามินซีสูงด้วย เป็นสารสกัดจากมะขามป้อมนะคะมะขามป้อมจะช่วยในเรื่องของการบรรเทาหวัดบรรเทาอาการเจ็บคอหนึ่งกระปุกมี สามสิบ แคปซูลกระปุกราคาไม่แพงราคาไม่แรงเลย สองร้อยเก้าสิบ นะคะ แต่ถ้าเกิดคุณซื้อ ห้า กระปุกลดไปเลขกลมๆเลยเหนือ หนึ่งพัน บาทถ้วนนะฮะสนใจสั่งซื้อได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ นะคะ ศูนย์ แปด เก้า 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 หก นะคะ ตอนนี้เนี่ยนะคะเกี่ยวกับกรณีมันก็มีหลากหลายข่าวขึ้นมาเยอะแยะมากมายนะคะแต่ว่าอีกข่าวหนึ่งซึ่งตอนนี้เนี่ยหลายคนเขาก็ถามกันมาเยอะแล้วก็เป็นข่าวเกิดขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะกรณีของสมรักคำสิงห์หรือพ่อใหญ่นะคะกับเด็กสาววัย สิบเจ็ด ปี ส่งฟ้องปลายเดือนนี้อย่างแน่นอนนะคะวันนี้ที่สภ.เมืองขอนแก่นนะคะเปิดเผยความคืบหน้าคดีของสมรักคำสิงห์อดีตนักมวยนะคะ ถูกนางสาวเอนามสมมุติซึ่งเป็นเยาวชนเนี่ยแจ้งความดำเนินคดีนะคะล่วงละเมิดทางเพศนะคะเหตุเกิดที่โรงแรมนะคะกลางเมืองขอนแก่นเมื่อวันที่ สิบ ธันวาคมที่ผ่านมาก็คือปีที่แล้วนั่นเองนะคะขณะที่พนักงานสอบสวนได้ทำการรวบรวมหลักฐานใกล้จะเสร็จแล้วนะคะเหลือเพียงแค่สอบสอบอ่าสอบสวนเพิ่มเติมนางสาวเอเนี่ยนะคะเท่านั้นนะคะตอนนี้อยู่ระหว่างการนัดทีมสหวิชาชีพนะคะทางกระทรวงการพัฒนาสังคมแล้วก็ความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยนะคะเพื่อนำน้องเอหรือนางสาวเอเนี่ยมาสอบสวนเพิ่มเติมประเด็นเกี่ยวกับนะคลิปวิดีโอเพื่อให้สอดคล้องกับนะคะคำให้การของนางสาวเอนั่นเองคุณผู้ชมขานะคะ เมื่อนะคะทำการสอบสวนทุกทีมและก็นางสาวเอเสร็จสิ้นนะคะจะทำการชี้ชัดว่า คนดังกล่าวในคลิปเนี่ยใช่นางสาวเอหรือไม่หรือมีพยานหลักฐานอื่นๆที่เกี่ยวข้องและอยู่ที่ในเหตุการณ์และก็ดุลพินิจในการพิจารณาหลักฐานว่าเพียงพอที่จะส่งสำนวนให้กับอัยการฟ้องหรือไม่ฟ้องอย่างไรนะคะ ขณะที่นะฮะ กรอบเวลา ระยะเวลาในการส่งสำนวนอัยการนั้นได้มอบหมายให้กับงานสอบสวนดำเนินคดีให้เสร็จสิ้นในช่วงปลายเดือนมกราคมนี้นั่นเองคุณผู้ชมขานะคะเพราะว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่นะคะเรื่องใหญ่ส่งท้ายส่งท้ายปลายปีเลยเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะฮะ <coughs> ก็เป็นเรื่องที่เรียกว่า เยาวชนเพราะว่า สิบเจ็ด ปีนะฮะ สิบเจ็ด ปีนี่ยังถือว่ายังเป็นเยาวชนอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันยังมีความผิดทางกฎหมายนะคะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเรื่องราวจะจบลงอย่างไรเพราะว่าโทษมันหนักแล้วก็เหนื่อยด้วยเช่นเดียวกันเกี่ยวกับกรณีของการล่วงละเมิดนี่นะฮะซึ่งตำรวจเขาก็วางไว้หลายหลายหลายข้อหาด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ มากันที่อีกหนึ่งคนคนนี้ไม่ได้โดนล่วงละเมิดนะคะลูกสาวดิฉันเองนะคะน้องแจ๊ดหรือเมื่อก่อนเรียกพระแจ๊ดนะคะปัจจุบันแจ๊ดนะคะแจ๊ดสรวีอดีตทิฟฟานะคะทิฟฟานี่นะคะตอนหลังเธอก็เป็นผู้ชายไปเรียบร้อยแล้วนะคะตั้งคำถามช่องฟรีทีวีปล่อยงานนะคะเรท R ได้แล้วใช่ไหมนะคะล่าสุดนะแจ๊สสรวีนะคะ อดีตมิสทิฟฟา สองพันเก้า นะตอนนี้ก็เป็นผู้ชายเอานมเอานมออกนะคะเอาดั้งออกเรียบร้อยแล้วนะคะได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัวนะคะแสดงความคิดเห็นว่าหน้าฟีดมันเด้งขึ้นมานะคะแอบโลกสวยไปนิดครับพูดครับนะคะหลังๆพูดครับบ่อยมากเลยนะคะแจ๊ดมึงไม่ต้องพูดครับเยอะกูกลัวมึงนะมึงพูดปกติไม่ต้องมีครับเยอะนะคะเออ นะว่าปัจจุบันเนี่ยนะคะฟรีทีวีสามารถปล่อยผลงานนะคะเรท R ได้แล้วใช่ไหมครับเออนะครับนะครับมันก็ไม่ R นะแจ๊ดมันก็เป็นภาพปกติหรือเปล่าเอาจริงๆนะคะลืมหรือเปล่าครับลูกหลานที่กำลังเติบโตอยากบอกว่า โลกเปิดกว้างนะคะเรื่อง แอล จี บี ที แอล จี บี ที อะไรนั้นนะครับครับตลอดนะคะแล้วก็ทำผลงานแนวนี้ออกมาในทีวีสาธารณะจะบอกว่าถ้าไม่ปรับตัวก็ตายนะคะแพ้ช่องออนไลน์อื่นๆนะฮะ นะคะก็ มันก็ไม่มีอะไรนี่ มันก็มีแค่ฉากนี้ใช่ไหม มันมันฉากจูบมันไม่ได้แก้ผ้าแจ๊ดมันมีกฎข้อบังคับของเขาอยู่แล้ว เอาดีๆมีละครสร้างสรรค์ที่ไม่ขายงานแบบนี้ก็รุ่งเยอะนะครับเรื่องอะไรบ้างแจ๊ดแจ๊ดบอกมาสักเรื่องหนึ่งลูกมา เอาผลงานมาวัดกันนะคะคือผมใช้คำว่าผมด้วยนะครับแอบหวั่นลูกหลานที่นั่งหน้าจอทีวีที่มีพ่ออ่าที่พ่อแม่ไม่ได้มา ที่พ่อแม่น้องเนี่ยไม่ได้มาบอกมาสอนมาแยกแยะนะคะว่ามันคืออะไรกลัวเด็กเอาไปเป็นพฤติกรรมเลียนแบบนะคะอ๋อแจ๊ดไม่ต้องกลัวเด็กเดี๋ยวนี้ฉลาดลูกแจ๊ดไม่ต้องกลัวค่ะ แม่บอกเลยเด็กมันไม่ดูทีวีค่ะมันเปิดมือถือค่ะแจ๊ด แจ๊ดมันเปิดมือถือค่ะแล้วมันเข้าไอ้นี่ค่ะอะไรนะ X ใช่ไหม เออมันก็ดูหมดแล้วค่ะแจ๊ดนะคะกินงงกินงูนะคะมีนมผมยาวให้ผู้ชายกินงูก็เยอะนะคะหัวโปกกะโหลกไขว้นะคะ ถั่วดำอำมหิตนะคะเขาดูใน เท็น เอ็กซ์ กันหมดแล้วล่ะค่ะลูกขามันไม่ต้องเป็นจะต้องไปดูในฟรีทีวีหรอกค่ะลูกฟรีทีวีไม่มีใครเขาดูกันแล้วค่ะว่าเรตติ้งมันตกนะคะเดี๋ยวนี้นี่เขาเปิดมือถือไปเสร็จปั๊บเนี่ยหนูจะดูอะไรใน X เนี่ยมันมีให้ดูหมดนะคะถวายบงถวายบัวนะกลางบงกลางบึงมีหมดค่ะลูกในห้องนงห้องน้ำในปั๊มนะคะในสถานที่ต่างๆหนูเข้าไปดูเนี่ยมันมีหมดแล้วเขาขายเป็น OnlyFans ด้วยนะคะแจ๊ดขาแจ๊ดลูกสาวแม่บวชมานานแล้วเนาะ ลูกแจ๊ดบวชมานานแล้วเลยไม่รู้นะเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนมันไม่ดูทีวีแล้วมันดูในมือถือหมดแล้วลูกนะคะน้องแจ๊ดต้องตามโลกให้ทันนะลูกนะอยากให้คนบางกลุ่มต้องนะคะค่อนแคะนะคะหรือง่ายๆอยากให้คนต้องด่าเกกระเทยนะคะตามหลังเลยถ้าทำผลงานแบบนี้ออกมาน่าจะโยนน่าจะโยงไปในระบบอื่นที่ไม่ใช่ฟรีทีวีนะครับพูดครับตลอดเลยนะคะแล้วถ้าบอกว่าเดี๋ยวเด็กก็ ไปเปิดเจอเจอครับแต่น่าจะยังน้อยกว่าการมาอะไรมาแบบขายหน้าอะไรอะ มามาแบขายหน้าทีวีสาธารณะแบบนี้ผมว่าวงการสื่อไทยควรจะช่วยกันรับผิดชอบต่อสังคมบ้างและหากเด็กๆทำผิดพลาดลอกเลียนแบบกูว่ามันลอกเลียนแบบใส่ในมือถือแล้วล่ะปัญหาที่เกิดขึ้นกับครอบครัวพ่อแม่ก็ต้องตามมาแก้ไขแก้แล้วก็เช็ดล้างนะคะและก็ทราบไหมครับว่าปัจจุบันเนี่ยวัยรุ่นไทยติดเชื้อ เอช ไอ วี หรือเอดส์เนี่ยเพิ่มขึ้นทุกๆปีนะคะมากขึ้นจนน่าตกใจหรือจะเป็นเรื่องปกตินะคะสื่อคุณภาพเราอะชอบดูอยู่นะแต่ คิดถึงเด็กๆกันบ้างแฮชแท็กขยะนะคะอืมก็แจ๊ดก็ลูกลูกเขาบวชมานานนะคะเขาไม่ได้ดูทีวีเดี๋ยวนี้คนเขาก็ไม่ได้ดูทีวีเยอะแล้วนะลูกนะแจ๊ดนี่ก็เป็นเพื่อนกับแม่มาตั้งแต่สมัยเป็นพระนะอยู่ที่สงขลา นะคะวัดวัดแหลมทรายเนาะเขาบวชอยู่วัดแหลมทราย ลูกพี่เต๋าเองก็ลืมบอกมันไปว่าเดี๋ยวนี้คนมันเสพเนี่ยมันดูในนี้แล้วมันไม่จำเป็นจะต้องไปดูในทีวีทีวีทีวีทุกวันนี้คนเขาซื้อมาเป็นแค่เครื่องประดับบ้านถูกต้องไหมลัน แค่เป็นเครื่องประดับบ้านคนจะดูอะไรก็แล้วแต่จะทำอะไรก็แล้วแต่อยู่ในโทรศัพท์มือถือหมดแล้วแจ๊ด นะคะเด็กมีมือถือทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเข้าไอ้อะไรนะเมื่อก่อนเป็นทวิตเตอร์ใช่ไหมปัจจุบันเป็น X เนาะ เขาเข้าโปรแกรมเนี้ยเขาก็เห็นหมดแล้วแจ๊ดแล้วก็เด็กเดี๋ยวนี้ฉลาด ไม่โง่ เด็กฉลาดด้วยแล้วมันแยกแยะเก่งกับเด็กเด็กรุ่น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 พวกเราอีกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ว่าไม่ต้องไปห่วงหรอกค่ะแล้วก็ภาพแค่นั้นเนี่ยมันไม่มีอะไรหรอกค่ะ เราต้องเข้าใจในเรื่องของวงการธุรกิจถ้าสมมุติว่าหนังแนวนี้แล้วมันก็จะมีบทเรียนบทสอนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีกฎข้อบังคับของเขาอยู่แล้วนะคะก็ไม่ต้องไปห่วงเขานะคะลูกนะเพราะว่าเราไปห่วงในเรื่องของมือถือดีกว่ามือถือนี่มันเข้าดูได้หมดมาแล้วมันเห็นหมดนะคะเห็นหมดแล้วก็โอลิฟง OnlyFans เขาก็ขายผ่านมือถือใช่ไหม เออ OnlyFans เขาขายผ่านมือถือน้องแจ๊สก็คงยังไม่ได้ดูนะคะ OnlyFans นะคะเดี๋ยววันไหนว่างๆเดี๋ยวแม่พาไปดู OnlyFans นะลูกนะอ่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคุณผู้ชมขานะคะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณกระชายขาวตาบีจีนะคะตัวนี้เนี่ยโควิดเริ่มกลับมาแล้วนะกินกันไว้นะคะคุณผู้ชมนะคะบรรเทาหวัดบรรเทาอาการเจ็บคอต้องกระชายขาวตาบีจีดูดซึมได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ทิ้งสารตกค้างใส่สารสกัดจากมะขามป้อมหนึ่งกระปุกมีสามสิบแคปซูลและราคาเพียงสองร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งฟรีทั่วไทยซื้อห้ากระปุกลดไปเลยเลขกลมๆเหลือ หนึ่งพัน บาทถ้วนสั่งซื้อนะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หก พักสักครู่ค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ